สวัสดีครับ พี่ป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องอโรคยสาร วัดคำประมงจังหวัดสกลนครนะครับ รวมทั้ง เจ้าคาปูชิโน่นะครับเจ้าคาปูชิโน่เจ้าถาดเจ้ามะม่วงนะครับเยอะแยะหมดนะครับมิตรที่วัดคำประมงนะครับ ไป คำประมงทุกครั้งนะครับก็มีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสุขนะครับ สมกับที่ได้รับการกล่าวขานนะครับว่าเป็นสวรรค์บนดินนะครับ วันวาเลนไทน์เมื่อเช้านะครับก็ได้เห็นความสุขนะครับของทุกคน ได้เห็นคุณหมอโอ๊ต ได้เห็น น้องโจ้น้องทรายนะครับ น้องนกก็มาร้องเพลง ก็มีความสุขนะครับ หลวงตาประพลพัฒน์ ท่านก็ได้เป็นประธานนะครับในกิจกรรมที่สร้างความสุขแล้วก็สร้างเสียงหัวเราะนะครับ ให้กับทุกคน ผมก็อยากมีส่วนร่วมนะครับที่อยากจะร้องเพลง เดียวกันนะครับเพลงรักน้อง ที่ก็ประทับใจแล้วก็เคยได้ยินครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่13มกราคมนะครับที่ผมกับเพื่อนๆรุ่น E35 นะครับก็รุ่นน้องหลวงตานะครับเราก็ได้ไป ที่นั่น แล้วก็ได้ไป เมื่อ สักสัปดาห์ก่อนนะครับอีกครั้งหนึ่งที่ เราได้ไป เรื่องของ แบบก่อสร้างอาคารโรงเรือนนะครับที่เราก็เห็นนะครับพวกเราได้ไปทำพิธีบุญนะครับ ลงเสาเอกเสาโทกันนะครับเมื่อวันซืนนะครับ ก็อยากจะมอบเพลงรักน้องนะครับในวันแห่งความรัก แสดงถึงความขอบคุณนะครับ มิตรไมตรีนะครับที่ ทุกท่านนะครับได้มีกับพวกเราอาหารอร่อยนะครับจากพี่สมศรี1992นะครับน้องขวัญ นะครับช่างจักร ช่าง ทุกคนนะครับที่จะมีโอกาสได้ร่วมงานกันนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มาฟังเพลงนะครับในวันแห่งความรักนะครับที่จะร้องให้ฟังกันนะครับ เจ้านกน้อยล่องลอยโผบิน จากแผ่นดิน ทะเลสีครามความเหงาเอ่ยมาคอยเหยียบย่ำให้ทรมาน ฝ่าลมแรงด้วยแรงท้าทายสู่จุดหมายที่ไกลลิบตา เพียงพบเธอทุกวันเห็นหน้าอิ่มเอบดวงมาน ดอกไม้แย้มกลี บานแล้วในใจฉัน จงหอมชั่วนิรันดร์มิร่วงโรยผ่านจากใจเราพอง จงมอบความรักด้วยใจภักดี มอบชีวิตให้เธอคุ้มครอง ความหวังดีจงมาปกป้อง ทั้งตื่นและฝัน ดอกไม้แย้มกลี บานแล้วในใจฉัน จงหอมชั่วนิรันดร์มิร่วงโรยผ่านจากใจเราพ้อง จงมอบความรัก ด้วยความภักดี มอบชีวิตให้เธอคุ้มครอง ความหวังดีจงมาปกป้อง ทั้งตื่น และฝัน ขอบคุณนะครับ มีความสุข มีความหวังนะครับ ในวันวาเลนไทน์ 2565 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ